สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันเลยค่ะ ที่ราศีพฤษภ ธาตุดินค่ะ Next Station ค่ะ มาขึ้น รถไฟขบวนสายนี้ไปยาวๆหรือไปลงป้ายหน้า นะคะ หรือว่ามีความสุขระหว่างทางนะ เป้าหมายไม่มีอยู่จริงนะคะ มีแต่การได้เรียนรู้ มีความสุขกับการเดินทางของชีวิตนะคะ พฤษภธาตุดินนะคะดาวที่ย้ายราศี นะวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นะคะ ดาวที่ย้ายราศีก็มีดาวอาทิตย์ยศศักดิ์มาทับลัคนานะคะ ก็จะเกิดความมั่นคง กับ การค้าญาติมิตรพี่น้องนะคะ การปรับตัว เข้าหาก็จะพบกับความมั่นคงค่ะ และดาวศุกร์นะคะ ดาวตัวแทนของตนเองของพฤษภนะคะ ความรักนะคะ แล้วก็เป็นการแข่งขันการต่อสู้ ที่ตนเองค่ะ ก็ จะได้พบกับการแข่งขันการประสบความสำเร็จกับการงานนะคะ ก็จะได้พบกับเลือดลมแข็งขันขยันค่ะแล้วก็ดาวที่ย้ายก็มีดาวอังคาร ย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะนะ คือดาวตัวแทนของวินาศ การอยู่เบื้องหลัง การห่างไกล การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นดาวอังคารปัตตนินะ คนรักคู่ครอง มาอยู่ในเรือน ดาวอังคารมาอยู่ในเรือนของลาภะ Next Station ค่ะ ชาวราศีพฤษภธาตุดินค่ะ เป็นการอ่านภาพรวมกว้างนะคะ มาวางแผนกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ การกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ กายใจแข็งแรงนะคะ มีความสุขรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ ราศีพฤษภธาตุดิน ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ได้เลื่อนขั้นแล้วนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะรู้จักใครใดๆไม่เท่ารู้จักตัวตนของตนเองนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะเป็นผู้มีประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ชีวิตนี้ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะมาเจอกับบุตรหลานบริวาร ตนเองก็ นำมาเครียดวิตกกังวลเป็นประสบการณ์กันได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ประมาทนะคะกับการดำเนินชีวิตนะ ปัญหาแก้ไขได้ค่ะว่าอย่าได้แคร์นะ รับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เรามาเพื่อเรียนรู้จากการ มีความสุขนะคะไม่ใช่ความทุกข์นะคะ กรรมอาชีพค่ะได้เลื่อนตำแหน่งเลย ตำแหน่งนี้ ก็ทำให้ ตนเองชนะการแข่งขันชนะการต่อสู้แข่งอะไรใดๆไม่เท่าแข่งที่ตนเอง โชคดีแล้วนะคะ วางแผน เป็นสตรีผู้มีพลังนะคะเป็นชายก็แข็งแกร่งนะวางแผนค่ะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรอดทนข่มกั้นให้สูงเข้าไว้แล้วก็จะได้นะคะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นนี่ก็ มีทั้งมุมของบุญและบาป นะ อันนี้บาปกรรมก็ใช้ไปแล้ว ก็ปัญหาก็ยังปนเปื้อนอยู่ก็ให้ ระมัดระวังการดำเนินชีวิตก็จะได้พบกับการ ได้พบกับบุญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ ก็ได้พบคู่นะคะ คู่คนไกลมีเกณฑ์เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกลนะแม้จะไม่ถูกใจกันบ้างขัดคอกันบ้าง คู่นี้นะก็เป็นคู่มีตำหนินะคะ นะเสาในเรือนเสาสุภะได้สร้างโลกใบใหม่แล้ว เสาในเรือนเสาก็มีอสังหาริมทรัพย์งานกสิกรรม งานเกษตรกรรมงานนี้ก็ได้พบคู่ร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้ได้ พบกับความสุขมาเยือนนะคะในรอบ30 ปีเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่5 ธันวาคม 63 แล้วค่ะต่อยอดยาวไปเลยค่ะงานหนักเหน็ดเหนื่อยเนี่ย ถึง1 มีนาคม 66 งานใหญ่นี้ก็สำเร็จนะคะ เป็นผู้ วางแผน กับการลงทุนการเปลี่ยนแปลงก็จะมีการเงินเข้ามานะตนเองนี้ก็บริหารการเงินให้ดีนะคะอย่าจับจ่ายใช้สอยกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะอันนี้แฟชั่นวัยรุ่นนะ ก็อย่าตามนะอย่าทำตามใจตนเองนะคะ รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองนะโดยเฉพาะการเงินนะคะก็จะไม่มีปัญหา การเริ่มต้นของชีวิตจะเริ่มต้นแล้วนะคะอนาคตนี่ขยายความสัมพันธ์ค่ะขยายออกไปค่ะนะยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็จะเกิดความมั่นคงทางธุรกิจ นะติดต่อค้าขายทั้งงานออนไลน์งานทางไกลงานต่างประเทศดี สิ่งที่ปรารถนาก็มีบุตรหลานบริวารที่น่ารักนะคะมาให้ คุณประโยชน์นะให้คุณค่ากับตัวเราชาวราศีพฤษภนะคะถ้าเป็นบุตรหลานบริวารนี้ก็จะมีการเงินมาจับจ่ายก็ให้ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็ มาเพื่อได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆต่อยอดต่อไปนะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะจบไปแล้วก็อย่าไปคิดเครียดนะคะ อะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ ไม่ต้องไปคิดนะคะเพราะมันยังไม่เกิดนะ อันนี้ก็เป็นดวงของ คนที่ผ่านประสบการณ์มานะคะ คนโสดก็จะได้ลงจากคานก็จะได้แต่งงานได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มีหลักแหล่งที่อยู่อาศัย อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะทำการงาน work from home ก็สำเร็จงานนี้ก็เกี่ยวข้องกับงาน สุขภาพก็ดีนะคะงานเกี่ยวข้องกับสตรีนารีอุปถัมภ์ได้ค่ะก็จะได้พบกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราก็จะได้พบกับการแต่งงานนะได้พบคู่ ที่จะนำพานะได้รับการส่งเสริมจากผู้ใหญ่นะคนมีวัยมากกว่า ก็จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ วนมาแล้วค่ะไม่ได้วนมาง่ายนะคะในรอบ30 ปี พบแล้วก็ได้พบเนื้อคู่ นะ คู่แท้นะคะ ตนเองก็ได้ พบกับ ความมั่นคงนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งเนี่ยได้บริหารจัดการการค้า ยินดีรับใช้ในงานบริการนะคะ งานออนไลน์งานทางไกลค่ะ การลงทุนการเงินรายได้การแข่งขันที่ตนเองก็ได้รับชัยชนะนะคะ ไปดูค่ะอีกฝ่ายนะ Next Station ค่ะ รถขบวนสายนี้นะ สนุกสนานนะคะ ที่สุดแล้วเราก็แก้ไขปัญหาด้วย การ อย่าได้แคร์บ้าง เรื่องบางเรื่อง ก็ต้อง รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองต่อไปค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งนะก็เป็นคนเก่งนะคะเป็นคนมีเกียรติและศักดิ์ศรี มีธุรกิจเป็นของตนเองเลยนะคะ เป็นคนแคล่วคล่องว่องไวนะคะมีการเงินดีค่ะแคล่วคล่องในการหาการเงินนะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารค่ะนี่มีบริวารค่ะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดในการทำกินนะคะ เขาก็พบคู่เขาแล้วค่ะ แต่งงานแล้วนะคะ ท้วมๆหน่อยนั่นแหละคู่ของเขาก็มีบุตรหลานบริวารร่วมกันนะมีบุตรร่วมกันแล้วค่ะ เนี่ยก็เป็นคนท้วมๆหน่อยนะคู่ของเขา รักจริงหวังแต่งนะคะเขานี่ก็ สิ่งที่เขาได้รับมาก็ได้คู่ตัวท้วมๆหน่อยนะ ได้มาแล้วได้พบคู่คนไกลค่ะ มีบุตรหลานบริวารร่วมกัน เขาคนนี้นะก็เป็นคนเก่งทำ การค้าขายคล่อง เป็นนักลงทุนนะต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ทำงานออนไลน์ดีมากค่ะ ประสบความสำเร็จนะ เป็นข้าราชการนะคะ ทำอะไรตรงไปตรงมาค่ะมีเหตุและผล ทำงานใหญ่ใจนิ่งนะ ก็สำเร็จนะคะงานใหญ่ เป็นผู้ ทำอะไรตรงไปตรงมานะอันนี้ก็ได้แต่งงานทำตามประเพณีค่ะอันเนี้ยนะ คนจริงจังตั้งใจ เก่งไม่พอบวกเฮงนะขยันหางานสู้งานไม่เกี่ยงงานโชคดีจากการขยันหางาน มีงานเข้ามาเยอะเลยค่ะงานเกี่ยวข้องกับงานการบ้านการเมืองนะคะงานต่างประเทศค่ะ มีการเงินใช้ไม่ขาดมืออันนี้พบคนนี้แล้วโชคดีมากค่ะเหมือนได้ตู้ทองเคลื่อนที่เลยนะ การเริ่มต้นใหม่นะแต่งงานกับคนนี้แหละถูกต้องแล้ว ขยันหางานสู้งาน ได้แก้วแหวนเงินทองเป็น คนอีกต่างที่ต่างถิ่นนะมาใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิด เป็นผู้ขยันในการงานนะคะพึ่งตนเองก็ชัยชนะได้มาด้วยการพึ่งตนเองค่ะนี่ทำการงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเป็นนักเดินทางค่ะ คนคนนี้รักจริงหวังแต่งนะรักเดียวใจเดียวนะได้พบเขาแล้วนะนี่ก็คือ คู่ ของชาวราศีพฤษภนะ คนเลือดลมแข็งขันขยันนะคะ เป็นคนจะได้อะไรมาก็ได้มาจาก ความเหน็ดเหนื่อยทั้งการงานการเงิน และการต่อสู้มาตามลำพัง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นนะอันนี้รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินครบเลยนะคะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งมาใช้ชีวิตได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะ ก็ได้พบ รักก็ได้พบกับ ชาวราศี พฤษภนะรถไฟขบวนสายนี้นะมาเล็กนะมาเจอแล้วนะคะเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ ชัยชนะได้มาจากการที่ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะมาพบกับ คนจริงคนเก่งนะคะ ได้ลาภอันนี้เขาได้ ลาภ จากการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ อันนี้เป็นผู้มีประสบการณ์มากเลยค่ะ มาดูแลครอบครัว ให้ พบกับความสุขนะเป็นผู้มีประสบการณ์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะกับชาวพฤษภ ได้พบคู่เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ มาให้คำแนะนำนะคะ ฮาร์โมนีเอียงหูฟังเพื่อนบ้านนะคะรักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเองนะคะ ฮิวลิงเยียวยารักษากายใจตนเองนะคะไม่มีใครกินยาแทนเรานะคะเมื่อกินยาแล้วหายเจ็บป่วยไข้แล้วก็ เยียวยาคนใกล้ชิดครอบครัวญาติมิตรพี่น้องและคนที่อยู่รายล้อมนะคะเป็นนักต่อสู้ค่ะสู้แล้วชนะเลยนะคะแล้วท้ายที่สุดก็เลิกความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งนะ ความรักไม่เคยทำร้ายใครนะคะ มาพบคนรักจริงหวังแต่งนะคะ ตนเองก็มีเสน่ห์นะคะ ปรารถนาสิ่งใดลงมือทำนะ ก็จะได้ พบกับชัยชนะนะคน มีชัยชนะร่วมกันมาเจอกันมารักกันนะคะ มิตรภาพความรักนะก็เหมือนสายรุ้งเป็นตัวแทนของมิตรภาพที่อบอุ่นไม่ว่าความรักด้วยมิตร และไมตรี ด้วยมิตรภาพทั้งครอบครัว และญาติมิตรพี่น้องรักกันและกันนะ รักตนเองเป็นก็รักคนอื่นเป็นความรักเยียวยาได้ทุกสิ่งนะ เลิก Next Station ค่ะยินดีนะคะกับขบวนรถไฟสายนี้ของชาวพฤษภไปยาวๆเลยนะคะกับคนที่มารักจริง หวังแต่งนะคะเป็นนักต่อสู้ค่ะ ชัยชนะที่ได้มานะ มาพบกับ คนจริงค่ะ